สวัสดีครับ <laughs> เอาแก้มือมาวันนี้ครับ <laughs> เมื่อวานเนี่ยไปอะไรครับ ไปเกี่ยวข้าววันนี้แก้มือนะครับ <laughs> ทางพอ <laughs> หน้าร้ายอยู่ได้มือเนี่ย <laughs> นี่คอปเตอร์ครับนักบินใหม่ ตอนนี้ RC มาขึ้นมาแล้วนะครับ เรียบร้อยกำลัง ถอด รอแท็กซี่เครื่องนะครับวันนี้สนามจระแม สวัสดีครับพี่ดาวเฮ็ดหยังเนาะนี่
อันนี้เครื่อง
พี่โฟนน้องไอโฟนโอ้จะเฟิร์สเลย
เฟิร์สนะครับ
จะเฟิร์สอยู่นะครับสองเครื่องสกายนะครับสีชมพูนะครับ นี่กำลังแต่งตัวกันนะครับ สุดยอดมากวันนี้สนามจระแมเหมือนเดิม สวัสดีครับตาเอกตะการ โอ้สาดีจริงๆอยู่ตะการยังมาได้เห็นไหมครับเนี่ย <laughs> กาจวดนะครับนี่พี่เอกตะการนะครับ เดี๋ยววันนี้เข้าไปทุ่งนาอีกเหมือนเดิมครับเดี๋ยวขับไล่ตามนะครับเราเดี๋ยวเจอกันบนท้องฟ้าครับพี่เอก
ใครแซงผมกลับ
เฮ้ย ผมกลับเลย ต้องวางคุณเด้อพี่ดาว ใครแซงผมกลับ
สโลแกนผม
พี่สงสากับน้องอะไรครับ ไฮเทคโอ้ยซื้อไฮเทคอีหลีว่าคนก็ไฮเทคว่าเนี่ย วันนี้มาดูอาจารย์บินนะครับ เครื่องไม่ได้ติดมาใจมาก็มาครับ โอเคครับผม 3 2 1 ลงแล้ว เดี๋ยวนอนเลยว่ะ เดี๋ยวนอนเลยเป๋เลยคนกับเป๋ แน่นอนเลย ช่างพรครับช่างพร
พี่เอกวสองเปลี่ยน
มาตามพี่เอกนะครับ อยู่ข้าง
ถนนเลยไหมครับ100 เมตร ข้างสนามเรา
ป่า
ป่ายูคามาทางใต้
โยคา ไหน ไหนไหนไหน
ไหนครับฝั่งไหนครับ
อ๋อเลยไม่อีก เนี่ยปลายูคานี่บ่
เอกเห็นรถไหมครับ
พี่เอก
เอกอยู่ฝั่งสนามหรือฝั่งทางอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับผมอยู่ในรถตอนนี้ครับ ไม่เห็นเลยครับ พี่เอกสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ
ไม่ต้อง พี่เอกไอ ตรงรถผมเนี่ยเห็นรถผมตีไฟไหม
เห็นรถ
เลยไปอีกบ่ ไปอีกบ่ไปหน้าข้างหน้าอีกบ่ถามเลย ไหนบอกไหมนะ
อ๋อแล้วว่าเลยไปแล้วเลยไป50 เมตรเท่าถอยอีก ขวามือ
ไอผมเลยพี่เอกมากบ่ครับเนี่ย
โอ้ยมันบ่เห็นเว้ย
ผมต้องขี่รถย้อนกลับแม่นบ่ อ๋อถอยมาถอยมา เดินเดินเดินหมดแล้วเดินไปหาไปเลยเดินไปหมดเขาง่ายไอ้รถกลับแม่นเดินไป
ยังไง
ว้าปลอดภัยแล้วครับ
ใครจะพูดคนแรก โอ้
พระเอกลงฉุกเฉิน
อ้าวพี่เอก
โคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อยเลย
เป็นไง บรรยายไม่ถูกนะครับ
หมูป่าขี้ต้ม
แต่ว่าลงปลอดภัยนะ
มีน้องๆมีน้องหนุ่มกับส้มซ่าช่วยไม่มีถ้าไม่มีขอนอนกลางทุ่ง
หน่วยเก็บกู้ครับนี่แหละครับพวกเราซ้อมมาก็แบบนี้ครับต้องเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดโอ้ย
ลงได้ โอเคครับ
ขอบคุณขอบคุณนักกอบกู้นะนี่นะกอบกู้สองคนเนี่ยขอบคุณเลย
ครับผม ขอบคุณมากครับ